เปิดเข้าไปครับเฟียซันลูกนี้อุ้ยแล้วจะได้โขกหรือเปล่าอุ้ยเหมือนมีแฮนด์บอลแล้วจุดโทษครับโอ้โห เอาสิครับแอนตี้คลายสแม็กครับ ผู้ทดเจ็บนาทีแรกครับจุดโทษมาครับเป็นนครศรีครับได้ลูกโทษครับ
นะครับคุณดูภาพไวเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า มีแขนขึ้นมาโอ้แกคิดอะไรอยู่ครับเนี่ย
เอาครับอานิรุตนายนากับเอลิวาลโต้ครับ โอ้โหคือเครียดมากครับทั้งคู่ครับทั้งเอลิวาโต้ทั้ง อานิรุตครับ ผู้สินให้สัญญาณครับเอลิวาโต้ซอยขาวเข้ามาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสามสองครับ โอ้โห ประตูสำคัญที่สุดในฤดูกาล
กูเบิดคำสิเว้า โอ้ยกูเบิดคำละสิเว้า ข้าแดกดากมึงเอ้ย